พี่เกษม
ว่ายังไง
ลูกค้าหนูสนใจออนิว4ประตูแต่งเต็มราคางบ
งบเท่าไหร่
200,000 กว่าบาท
งบ200,000 กว่าบาท
ใช
พี่มีไฟข้าวหลามคันนึงเอาไหม
่ ไม่เอา ลูกค้าอยากได้แบบแต่งจัดเต็ม
<laughs> จัดเต็มด้วย
เต็มเต็มเลย
โอ้โห
แบบเบิ้ลตัดสับยิกยิกเลย
1.9 4ประตู
ถูกต้อง
เอายีราฟแค่ด้วยไหม
ได้
เอาตัวใหม่ด้วยไหม
ได้
โอ้โหโทรหาลูกค้าให้พี่หน่อย
ทำไมอ่ะ
บอกให้เขาหาให้พี่สัก20 คันหน่อย
เอ้า หนูมาหาพี่เกษมให้พี่เกษมหารถให้ลูกค้าหนูค่ะ
โอ้ยหาก็หาโพดก 1.9 ออนิว 4ประตูงบราคา200,000 สิไปหาใส่ครับพี่น้อง
ถ้าเกษมรถซิ่งไม่สามารถหาให้ลูกค้าเซลล์น้องเมย์ได้ ก็ไม่มีใครแล้ว
แค่เครื่องก็ 7-8 หมื่นแล้วเอาเฉพาะเครื่อง 1.9 นะ <laughs> เอาแต่เครื่องอย่างเดียวได้ไหม้
ลูกค้าหนูอยากได ไม่ได้
นะตัดสดหรือผ่อน
ตัดสดเลย
โอ้ยคนมีเงินนี่มันคุยยากจริงเลยเว้ย
อยากได
นะตัวเอ้งถือว่ามีเงินเนี่ย200,000 กว่าบาทจะมาพูดข่มพี่แบบนี้ไม่ได้
แล้วพี่เกษมจะไม่หาให้ลูกค้าหนูหรอ
อ้าวจัดให้ FC ไอเสียมหรือเปล่า
ถูกต้อง
โอเคอย่างนั้นต้องจัดให้เขาหน่อย
ถ้าพี่เกษมไม่จัดให้ก็ไม่มีแล้วแหละ
ไม่มีแล้วแหละมาที่เดียวในประเทศไทยเลย 1.9 4ประตูแต่งเต็ม นะโฉมใหม่งบ 200,000 นะขายตัดสดเท่านั้นนะ
ตัดสดจ้า
อยากผ่อนทำได้ไหม
ไม่ได้
อยากผ่อนทำได้ ไปหาเงินมาซื้อสดก่อนแล้วค่อยเอาเล่มไปเข้าเอง
ได้เหรอ
ได้เอาเล่มไปเข้า
ถูกต้อง
เอาเล่มไปเข้ากรุงศรีรถเข้าอะไรก็ได้เงินติดลงติดล้อแล้วแต่ท่านเลยเพราะว่าถ้ารถเป็นชื่อท่านแล้วท่านจะไปเข้าที่ไหนก็ได้
ถูก
นะหรือว่าซื้อเงินสดไม่เอาเล่มก็ได้ฝากไอ้เสียมาไว้
ผ่อนกับพี่เกษมเหรอ
ไม่พี่จะได้เอารถไปจำนองช่วงนี้ช็อตอยู่ ไม่ถึงกับขั้นช็อตช่วงนี้หม้อแปลงระเบิดเลย
อ๋อ ไม่ช็อต ไม่ช็อต
ไม่ช็อต
แต่ระเบิดเลยนะคะทุกคน ระเบิดเลย
เอามาเอาเข้าเรื่องรถ พี่น้องนะขำๆนะครับพี่น้องนะก็สนุกสนานกันไปด้วยนะสาระอาจจะเล็กๆน้อยๆก็ค่อยๆชมไปนะครับ
ต้องดูดีๆ อันไหนสาระ
มาสีเขียวเหนียวซับ หรือว่าเขียวพลังใบ หรือว่าเขียวขี้ม้าโอ้มันเขียวหลายเขียวจริงเลยกันนี้
เขียวสวยมาก
ล้อทอง 1.9 ไฟหน้าตัวท็อปเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะฝาโปร่งคาร์บอน ฝาโปร่งคาร์บอน นะจากปกติปีที่แล้วคันนี้จอดไป365 วันแล้ว
365 วัน เฮ็ดบุญยัง
ทำบุญ3 รอบแล้ว
โอ้
รอบนี้ถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะไหว้ไก่ ไหว้หัวหมู ไหว้หัวช้างแล้ว นะเอาไปคันนี้ ใครจะตัดสดจากตั้งอยู่ปีที่แล้ว400,000 กว่าวันนี้เอาราคาที่แบบไม่ต้องจัดไฟแนนซ์เอาราคากำเงินสดมา เอาราคาที่ไปกู้เงินธกส.มาซื้อเลยให้ไวเอาราคาที่คนโทรหาคนแรกเลย 299,000 บาท
299,000 บาท
นะแล้วก็ใครจะจองต้องมีข้อแม้ด้วย ต้องมีข้อแม้ด้วยนะ
ข้อแม้อะไรคะ
ห้ามต่อ <laughs> คือ
ห้ามต่อ
ห้ามต่อคือมันเป็นไปไม่ได้แล้วคือจะมาต่อราคานี้
ต่อไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว
<laughs> 299
เข้าใจได้
มาวีโก้อีกคันหนึ่ง
คันนี้สวย
ตัวนี้ไม่ได้กลับสีนะ เป็นรถ สีเดิมแต่เปลี่ยนฝาโปรงคาร์บอนมา แต่ห้องเครื่องแต่งเต็ม เอาเฉพาะห้องเครื่องเนี่ย เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง เอาเปิดเลยน้องเมย์เปิดเลย ดึงเปิดห้องเครื่องเลย
เปิดไม่ได้สิ พี่เกษมยังไม่เปิดให้หนูเลยเนี่ย
<laughs>
จะเปิดได้ยังไง
เกียร์ธรรมดานะ เครื่อง 3,000 ปี 13 ยีราฟแคะ
เอาอีกแล้ว หนูไม่มีแรงอีกแล้วอ่ะพี่เกษม หนูสู้แล้วนะ
<laughs>
ข้อมือหนูเล็กเกินไปอ่ะ อ้าว ทำไมเปิดง่ายจัง
ห้องเครื่องแต่งเต็ม นะ แค่ตัวนี้ก็หลายหมื่นแล้วเห็นไหมโบใหญ่เห็นไหมหอยใหญ่เห็นไหม
คะ
ใหญ่กว่าคนอยู่บ้านอีก
ฮะแน่
<laughs> หยอกหยอก
หยอกหยอก
นะใครเอาคันนี้ไปมีของพี่มีของแถมไปด้วย
อะไรอะคะ
<laughs> แถมหนูตายเลยไหม
อุ้ย ก็ว่าอยู่ว่ากลิ่นอะไร มีอีกไหมคะพี่เกษม
299,000เอาราคาเดียวไป
โอ้โห สุดจริง สุดจริง
มา มีอีกไหมเมื่อกี้นี่มันสีธรรมดาไปใช่ไหม
ใช่
อยากได้เจ็บๆไหม
อยากได้แบบเจ็บ
เวลาขับไปแบบถ้าข้างด่านตั้งหน้าประมาณอีก500 เมตรหรือ100 เมตรปุ๊บมองเห็นปุ๊บโบกรอเลย
ๆ ใช่
คันนี้
รู้เลย
<laughs> คือมึงต้องรีบวนรถกลับให้ทัน
ใช่ ถ้าไม่วนรถกลับก็คือโดนแน่นอน
<laughs> นี่สีแดง นะตัวนี้เป็น4ประตูยกสูงนะ ตัวนี้ก็ จอดมา365 วันเหมือนกัน
ฮะ
<laughs> จริง
ทำบุญพร้อมกันกับคันนั้นไหม
เมื่อปีที่แล้วมันยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ แล้วเราขายอยู่ประมาณ500,000แต่ปีนี้ซึ่งธนาคารเขาไม่จัดรถที่กลับสีแล้ว
อ๋อ ค่ะ
วันนี้ไอ้500,000นั้นเราไม่ต้องไปพูดถึงแล้ว มันเป็นไปไม่ได้แล้วมันเกินความเป็นจริงไป
เอาปัจจุบัน
เอาปัจจุบันเราต้องขายกลับมาขายราคาที่เราขาดทุนหรือราคาตลาดนะหรือว่าราคาที่แบบเอาเงินมาหมุนก่อน
อ่ะฮะ
แล้วไปหากำไรจากคันใหม่เอา
โอเค เข้าใจได้
<laughs> นะคำว่าขาดทุนน่ะพูดเบาๆมันก็เจ็บนะ <laughs> พูดเบาๆก็เจ็บ4ประตูยกสูงยีราฟแคะสีแดง เอาราคาเดียวไปเมื่อกี้นี่มีงบอะไร
200,000 กว่าบาท
200,000 กว่าหาไหมพี่สักหน่อยพี่เอา299
299
299
คำว่าขาดทุนพูดเบาๆก็เจ็บ
พูดเบาๆก็เจ็บมา
มีเหมือนเสื้อหนูไหมสีอ่ะ
มีเอาเดิมๆหน่อยมาเดิมๆวิโก้แคป200,000 กว่าบาทแต่ไม่รีวิวหรอกให้ดูมันผ่าน
อ๋อ โอเค
แล้วก็ มาร์ทแสนกว่าบาทเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาก็มีแสนกว่าบาท นะแค่นั้นพอวันนี้มาดูออนิวไม่ใช่แล้วขอออนิวไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่งเต็ม
<laughs> มานะออนิวปาเจโร่นี่ก็ออนิวเหมือนกัน นะ7ที่นั่ง นะถ้าไม่กลับสีแล้วคันนี้จะขายอยู่วัน 420,000 430,000วันนี้ ธนาคารเขาไม่เอาแล้วรถกลับสี นะจะเอาอย่างเดียวคือคุณต้องโอนเป็นชื่อคุณแล้วคุณก็เอาไปเล่มไปเข้าเหมือนที่ไอ้เสมบอกนั่นแหละ วันนี้เอาราคาไปเพียงแค่ 299,000 ปาเจโร่ เมื่อกี้ถามหาสีไหน
สีเหมือนเสื้อหนูเลย
สีเขียวเหนียวซับ
ใช่
วนมาดูข้างหน้าหน่อยไหม เดี๋ยวจะหาว่าพี่มันเครื่อง 2.5 มันไฟข้าวหลามหรือเปล่าพี่ทำไมขายแค่ถูกกันเลยไฟข้าวหลามหรือเปล่ามันไม่ใช่ไฟข้าวหลาม มันหน้า 1.9 นี่หน้า 1.9 เอาไปแปลงหน้าแปลงแก้มมันก็แปลงฝาโปรงก็เป็น 2023 แล้วนี่ เครื่อง 1,900 ปี 16 นี่ จากปกติขาย 499,000 วันนี้ลดให้สัก100,000 <laughs>
ลดอีกแล้ว
เหลือ 299,000 คุ้มไหม
คุ้ม
โอ้โหคุ้มไหม
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก
คันนี้เอาไหมสัก29เอาไหม
คันนี้อยากได้สัก29จังเลย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้ คันนี้เป็นมิตซูบิชิไททัน4ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง 2.4 ตัวท็อปปี 2016-17 นะ ย้ำว่าเกียร์ออโต้นะ ปีที่แล้วขายอยู่ 500,000 กว่าเหมือนกัน ปีนี้เอาไป 350,000 บาทเงินสดล้อแม็กเวลเกียร์ออโต้นะรถเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมหมดมีแค่กลับสีอย่างเดียว
สุดยอด
มา คันนี้บ้างคันนี้บ้าง อยากจะให้ไล่ของแต่งหน่อยน้องเมย์ฝากระโปรงคาร์บอน
จ้า
เบาะเคอร์กี้ ค้ำเอ็กด้านหลัง ล้อแม็กเวล กระจก soft square แป้นคาร์บอน นะ แต่งเต็ม
เต็มจริงๆค่ะ เต็มจริงๆเชื่อได้เลย
<laughs> เห็นไหมของแต่งยังแน่นๆอยู่วัดบูธ
ใช่
นะเอาราคาเงินสดไปราคาเท่าไหร่น้องเมย์
299,000 บาทค่ะ
โอ้ยแคปหน้าจอแล้วทักมาเลยจ้ะคันไหน มาใกล้จะหมดแล้ว
เหลืออีก
เย้คันหนึ่งมาคันสุดท้ายมา ขายให้มันหมดถ้าหมดล็อตนี้ก็ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วเหรอคะ
ไม่มีแล้วรถซิ่งไม่มีแล้ว
คันนี้เหรอคะพี่เกษม
คันนี้เป็นคันที่แสนสาหัสที่สุดเลย
อย่าบอกนะว่า
<laughs> ไม่ใช่เกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
<laughs> ที่แสนสาหัสที่สุดอ่ะ
ตกใจ
คือ เรื่องขาดทุนอ่ะพูดเบาๆมันก็เจ็บ <laughs> ตัวนี้เครื่อง 3,000 ยีราฟแคะ นะ 3,000 ยีราฟแคะปี 17 ยกสูงตัว Z ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอก นะของแต่งเบาะเคอร์กี้ล้อแม็ก T37 ยางยีราฟห้องเครื่อง HPD ทั้งคันนะสวิตช์ล็อก burn ด้วยห้องเครื่องทำมา 200,000 กว่า เดี๋ยวใครอยากจะดูรูปเดี๋ยวหลังไมค์ก็ได้เดี๋ยวส่งรูปให้ นะห้องเครื่องเป็น HPD ทั้งคันเลยนะแล้วก็มีสวิตช์ล็อก burn ด้วยคือสายแข่งอ่ะ นะวันนี้ ทุนจริงๆมันเกือบ 600,000 คันนี้ ทุนกับของแต่งมันเกือบ 600,000วันนี้เราเอาแค่
600,000
สัก 400,000 กว่าบาทพอแล้วมั้ง
400,000 กว่าบาทก็ขาย
400,000 กว่าบาทพอเดี๋ยว 400,000 เท่าไหร่เดี๋ยวดูให้อีกทีนึงต่อเข้ามาแล้วกัน นะมาใครที่สนใจลดราคาเงินสดคันไหนก็ช่างที่ไอเสียงกับเซลล์น้องเมย์นะพาดูนะโทรเข้ามาหาเซลล์น้องเมย์คนสวยได้เลยที่เบอร์
082 ค่ะ 278 2444 ค่ะ เบอร์นี้ add LINE ได้ด้วยนะคะ ใครสนใจรถกับสีรถแต่งนะคะ ห้องเครื่องเต็ม ติดต่อน้องเมย์โทรมาได้เลยนะคะ
มีงบเท่าไหร่อะไรยังไง
ว่ากันหลังไมค์จ้า
แล้วก็จะมีแคปคันข้างในนู่นไม่ได้เอามาวันนี้แคปสีแดงจะขายอยู่ประมาณ 250,000 เดี๋ยวจะบอกว่าพี่ งบไปถึง290,000อีกเอาอีก <laughs> มีแคป 1.9 ปี 19 สีแดงจอดที่ข้างในมีอยู่ 250,000ใครจะดูก็หลังไมค์แล้วกันนะโอเคมานี่ไอเสมกับเซลล์น้องเมย์คนสวยไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ